เมื่อแก๊งโจรปล้นธนาคารได้หนีกองทหารมาเจอเมืองลับแลแห่งหนึ่งที่น่าสงบสุขต่างจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และพวกโจรคิดว่านายอำเภอและคนของเมืองนี้อ่อนแอไร้ทางสู้ แต่พวกมันหารู้ไหมว่าพวกมันคิดผิด Purgatory ปี 1999 หนังเริ่มต้นในช่วงปลายปี 1800 เมื่อกลุ่มโจรนอกกฎหมายเดินทางมาถึงเมืองเล็กๆ ชื่อสวีทวอเตอร์ กลุ่มนี้นำโดยหัวหน้าชื่อแบล็กแจ็คและมือขวาของเขาเควิน โดยขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวปล้น แบล็กแจ็คเห็นซันนี่หลานชายของเควินกำลังเล่นกับเด็กในเมือง แบล็กแจ็คจึงเริ่มสงสัยว่าซันนี่อาจจะไม่พร้อมกับชีวิตนอกกฎหมาย ดังนั้นเควินจึงเข้าไปต่อว่าซันนี่ทันที โดยบอกให้เขาทำตัวให้เหมาะสม แต่นั้นไม่ช้าแบล็กแจ็คกับลูกน้องก็เข้าไปปล้นธนาคารของเมือง ในขณะที่ซันนี่คอยอยู่ข้างนอก แบล็กแจ็คสั่งให้ทุกคนทำตามคำสั่ง และให้พนักงานธนาคารเปิดตู้เซฟซะ เมื่อพนักงานอ้างว่าไม่รู้รหัสเนี่ย เขาก็ถูกแบล็กแจ็คตัดนิ้วก้อยออก จนสุดท้ายเขายอมทำตามเพื่อรักษานิ้วที่เหลือ และด้านนอกธนาคารซันนี่บังเอิญเห็นโสเภณีชื่อดอลลี่ เขาตื่นเต้นมากเมื่อเธอถามว่ารู้จักเธอได้ยังไง เขาจึงนำนิยายราคาถูกออกมาโชว์ ซึ่งนักเขียนเล่มนี้ได้เขียนมาจากเรื่องราวของเธอ และเขาก็ได้ขอให้เธอเซ็นนิยายเล่มนี้ให้ แต่ทว่าการสนทนาก็ถูกขัดจังหวะเมื่อกองกำลังทหารของเมืองมาถึง สมาชิกแก๊งคนหนึ่งจึงเข้าไปเตือนแบล็กแจ็ค พวกเขาจึงเตรียมหลบหนีออกมาเงียบๆ แต่แล้วคนในธนาคารดันขัดขืน พยายามต่อสู้ แบล็กแจ็คจึงต้องยิงเขาทิ้ง และนั่นก็ทำให้กองทหารรู้เข้า และเกิดการยิงต่อสู้ขึ้นกับกลุ่มโจรที่พยายามหลบหนี และท่ามกลางความโกลาหลนั้นซันนี่เห็นว่าดอลลี่ถูกลูกหลงบาดเจ็บหนัก เขาจึงได้เข้ามาอุ้มเธอไว้ในอ้อมกอด แต่เพียงไม่กี่วิต่อมา เธอก็สิ้นใจต่อหน้าเขา จากนั้นแบล็กแจ็คกับกลุ่มก็ได้ยิงฝ่าวงล้อมออกไป ซึ่งซันนี่ได้เห็นว่าแบดเจอร์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ เขาจึงเข้ามาช่วยไว้ และขี่ม้าหนีตามคนอื่นๆออกไปได้สำเร็จ ต่อมาแก๊งโจรที่ขโมยเงินออกมาได้ พวกเขาคิดว่าหนีมาไกลแล้ว แบล็กแจ็คจึงบอกให้แก๊งหยุดและให้รวบรวมเงินทั้งหมดไปไว้ยังม้าเพียงตัวเดียว จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสรุปคนที่ล้มตาย และแบล็กแจ็คก็พูดเตือนคนอื่นๆว่า เส้นทางข้างหน้าจะยิ่งยากลำบาก และจะมีคนตายเพิ่มขึ้น แต่เขาเชื่อว่าหากทุกคนยังไปกับเขาต่อ เมื่อถึงปลายทาง พวกเขาจะได้เฉลิมฉลองกัน ซึ่งแบดเจอร์พี่ชายของแบล็กแจ็คก็รับรองว่าเขาเดินทางต่อได้ ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงออกเดินทางต่อไป โดยในเวลาต่อมาแบล็กแจ็คเห็นว่ากองทหารกำลังตามมาอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาเลยต้องเดินทางต่อไปโดยไม่มีเวลาหยุดพัก ซันนี่ผู้กังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแบดเจอร์จึงบอกแบล็กแจ็คว่าแบดเจอร์ต้องการหยุดพัก แต่แบล็กแจ็คกลับไม่สนใจ แม้ว่านั่นจะเป็นพี่ชายของเขา ซึ่งแบดเจอร์ก็บอกน้องว่าเขาไม่เป็นอะไร เขาเดินทางต่อไหว และนี่จึงทำให้ซันนี่กังวลมาก โดยต่อมาไม่นานความกังวลของเขาก็เป็นจริง แบดเจอร์เสียเลือดมาก และฝืนตามคนอื่นไม่ไหว ซึ่งซันนี่เป็นเพียงคนเดียวที่ห่วงใยและกลับมาช่วยดึงเขาไปต่อ ในตลอดช่วงการเดินทางที่ยากลำบาก แต่แล้ววันรุ่งขึ้นแบดเจอร์ที่อ่อนแรงก็ตกจากหลังม้า เขารู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย จึงขอให้เพื่อนๆยุติความทุกข์ทรมานของเขา แต่ทุกคนกลับปฏิเสธ โดยขณะที่คนอื่นๆจากไป ซันนี่ตั้งใจจะอยู่เคียงข้างแบดเจอร์ แต่เขาก็บอกให้เด็กหนุ่มตามคนอื่นไป และขอให้ซันนี่เป็นคนยุติความเจ็บปวดของเขา ถึงแม้ว่าซันนี่ไม่เคยยิงปืนมาก่อน แต่ซันนี่ก็ทำตามความปรารถนาสุดท้ายของแบดเจอร์อย่างไม่เต็มใจ เมื่อเสียงปืนดังขึ้นนั้นเควินก็กลับมาชื่นชมหลานชายที่ช่วยเหลือคนในกลุ่มแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากเบื้องบนหน้าผาทำให้เหล่าโจรตกใจและซันนี่ถูกกองทหารยิงโดนที่ขาเมื่อเห็นว่าฝ่ายไล่ล่าเข้ามาใกล้พวกเขาก็รีบควบม้าหนีและก็เกิดการยิงต่อสู้บนหลังม้าขึ้นซึ่งโชคร้ายของเหล่าโจรเพราะฝ่ายทหารยิงโดนม้าที่พวกเขาใช้ขนเงินนั่นทำให้เงินทั้งหมดถูกทิ้งอยู่เบื้องหลังแบล็กแจ็คที่ไม่อยากสูญเสียพวกมันไปจึงพยายามจะกลับไปเอาแต่เควินก็ห้ามไว้บอกว่ามันไม่คุ้มหรอกที่จะตายเพื่อมันและในที่สุดเมื่อได้เงินคืนกองทหารก็อยู่ไล่ตามกลุ่มโจรแต่ทางกลุ่มโจรยังคงหลบหนีฝ่าพายุทรายต่อไปโดยหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาได้เข้าไปในอุโมงค์หินซึ่งเมื่อผ่านออกมาทุกคนก็ได้เห็นทิวทัศน์สีเขียวงดงามและมันทำให้พวกเขาประหลาดใจว่าทำไมมีอะไรแบบนี้กลางทะเลทรายอันแห้งแล้งด้วยพวกเขาไม่รอช้าเดินทางลงไปสำรวจทันทีและที่นั้นพวกเขาพบชายชราพื้นเมืองนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเฝ้าประตูที่ดูไม่สำคัญอะไรเลยอยู่และในไม่ช้าพวกเขาก็ค้นพบเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งและเมื่อแบล็กแจ็คและลูกน้องเข้ามาในเมืองผู้คนในเมืองมองพวกเขาด้วยความประหลาดใจจากนั้นเมื่อนายอำเภอฟอเรสเข้ามาต้อนรับพวกเขาแบล็กแจ็คจึงโกหกว่าพวกเขาเป็นคนต้อนสัตว์แต่ถูกเผ่าอาปาเช่โจมตีและขโมยฝูงสัตว์ไปตอนนี้พวกเขาต้องการเพียงแค่ที่พักพิงนายอำเภอฟอเรสผู้ใจดีจึงเสนอที่พักมาเครื่องดื่มฟรีในบาร์และพักผ่อนหลับนอนฟรีที่โรงแรมพวกโจรเนี่ยถึงกับประหลาดใจกับความเอื้อเฟื้อของนายอำเภอพวกเขาจึงไม่ขอปฏิเสธจากนั้นแบล็กแจ็คถามว่าสำนักงานโทรเลขอยู่ไหนเขาอ้างว่าอยากจะติดต่อกับเจ้าของฟาร์มแต่ฟอเรสกลับตอบว่าเมืองของพวกเขาไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเลยมีเพียงครั้งคราวที่มีคนหลงเข้ามาและจากนั้นฟอเรสให้เกรนรองนายอำเภอพาพวกเขาไปพักผ่อนและให้ผู้หญิงชื่อโรสพาผู้บาดเจ็บไปหาหมอโดยก่อนจะไปนั้นฟอเรสขอร้องให้พวกเขาไม่ให้พูดคำหยาบคายในเมืองยกเว้นแต่ในบาร์ครับจากนั้นขณะที่โรสนำทางซันนี่ไปรักษาเขาได้ถามว่าเธออาศัยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วซึ่งโรสได้บอกว่า5 ปีกับอีก9 วันจนทำให้ซันนี่ทึ่งที่เธอจำได้แม่นขนาดนั้นและต่อมาพวกเขาก็ได้พบกับดร.วูดส่วนทางแบล็กแจ็คเขารู้สึกคุ้นหน้านายอำเภอฟอเรสมากแต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหนและเขากับคนอื่นๆสังเกตว่าเมืองนี้ไม่มีใครพกปืนเลยดังนั้นพวกเขาเลยคิดจะปล้นที่นี่ด้วยกลับมาที่หมอวูดซันนี่คุ้นๆเหมือนเคยเห็นหน้าเขามาก่อนวูดเลยอธิบายว่าเขาเคยอาศัยอยู่ในเมืองที่ซันนี่เคยไปแต่เป็นก่อนที่ซันนี่จะเกิดครับจากนั้นหลังจากผ่ากระสุนออกแล้วโรสตั้งคำถามว่าซันนี่ฆ่าคนไปกี่คนแล้วและทำไมพวกเขาถึงมีเชือกคล้องสัตว์น้อยมากถ้าหากพวกเขาเป็นคนต้อนสัตว์จริงๆแต่ซันนี่ก็ไม่ตอบอะไรครับดังนั้นโรสจึงเดินจากไปซึ่งซันนี่ก็พูดไล่หลังว่าเขาฆ่าคนเพียงคนเดียวเพราะชายคนนั้นขอร้องให้เขาทำแต่โรสก็ดูไม่สนใจและเดินต่อไปอีกด้านหนึ่งดร.วูดได้แสดงกระสุนที่เขาผ่าออกมาจากคนที่ได้รับบาดเจ็บให้กับนายอำเภอรองนายอำเภอเจ้าของร้านชื่อบลูและชาวนาชื่อแลมดูซึ่งฟอเรสให้ความเห็นว่าชาวเผ่าอาปาเช่ไม่ได้ใช้กระสุนแบบนี้นี่ทำให้พวกเขาสงสัยว่ากลุ่มแบล็กแจ็คไม่ใช่กลุ่มคนต้อนสัตว์แต่อย่างไรก็ตามฟอเรสอยากให้ทำตัวดีกับคนเหล่านี้ต่อไปและหวังว่าพวกนั้นจะไปจากเมืองอย่างสันติทว่าเกรนไม่เห็นด้วยและต้องการขับไล่คนพวกนั้นออกไปแต่คนอื่นๆกลับยังคงสนับสนุนความคิดฟอเรสเพราะต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาดังนั้นพวกเขาเลยตกลงกันว่าจะอยู่อย่างสงบต่อไป จากนั้นขณะที่ซันนี่ไปสมทบกับคนอื่นๆในบาร์แบล็กแจ็คเห็นว่าวูดกำลังเดินผ่านไปเขาจึงเข้าไปแนะนำตัวว่าชื่อแจ็คสมิธและเขาก็เชิญดรวูดเข้ามาดื่มด้วยกันเพื่อขอบคุณในน้ำใจแต่วูดก็ปฏิเสธอย่างสุภาพบอกว่าเขาไม่ดื่มอีกแล้วครับซึ่งขณะที่วูดจากไปแบล็กแจ็คก็สาบานกับซันนี่ว่าเขาเคยเห็นวูดกับฟอเรสต์มาก่อนแต่จำไม่ได้จริงๆว่ามันคือที่ไหนและเมื่อพระอาทิตย์ตกเหล่าโจรก็ตกใจกับเสียงระฆังโบสถ์ที่ดังขึ้นและพวกเขาเห็นว่าชาวเมืองทุกคนเลิกทำทุกอย่างและไปรวมตัวกันในโบสถ์ทันทีพวกเขาเลยคิดว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยคนเคร่งศาสนาซึ่งเควินก็บอกว่าแบบนี้แผนของเราก็ง่ายเลยซึ่งเมื่อซันนี่ถามเควินว่าลุงกำลังพูดเรื่องอะไรเควินก็ดุหลานว่านั่นไม่ใช่เรื่องของเขาและผ่านมานับชั่วโมงพิธีทางศาสนาก็จบลงซันนี่ที่รออยู่จึงเข้าไปหาโรสและอธิบายว่าชายที่เขายิงกำลังจะตายเขาจึงทำเพื่อให้ชายคนนั้นพ้นทุกข์ซันนี่เล่าเรื่องนี้เพื่อที่โรสจะได้ไม่ตัดสินเขาผิดและซันนี่ยังสารภาพด้วยว่าเขาชอบโรสซึ่งขณะที่โรสสนใจในตัวเขาทันใดนั้นเควินที่เมาไม้ก็เข้ามาหาและต่อยซันนี่ล้มลงนั่นเพราะเขาคิดว่าโรสเป็นโสเภณีเลยอยากจะแย่งเธอไปหลับนอนด้วยเมื่อเห็นแบบนั้นฟอเรสก็เข้ามาหาด้วยความโกรธแต่ก่อนที่เขาจะลงมือโรสได้ตะโกนห้ามเขาไว้ซึ่งจากนั้นเควินก็ควักปืนออกมาและจ่อไปที่เขาแต่ก่อนที่เควินจะลั่นไกนั้นซันนี่ก็พุ่งมาฟาดเขาจากข้างหลังจนหมดสติไปแต่นั้นซันนี่ก็ขอโทษและถามว่าพวกเขาจะจับเควินเข้าคุกหรือเปล่าแต่ฟอเรสกลับบอกว่าเมืองนี้ไม่มีคุกหรอกนะว่าแล้วก็พาโรสจากไป ซึ่งหลังจากนั้นแบล็กแจ็คเข้ามาถามซันนี่ว่าเกิดอะไรขึ้นซันนี่เลยอ้างว่าเควินเมาแล้วสะดุดล้มลงไปเองเช้าวันรุ่งขึ้นฟอเรสขอให้ซันนี่ไปบอกแบล็กแจ็คว่าเขาอยากจะคุยด้วยและด้วยความอยากรู้เนี่ยซันนี่จึงถามฟอเรสว่าเขาเป็นนายอำเภอมานานแค่ไหนซึ่งก็ได้คำตอบว่าเป็นมานาน10 ปีแล้วฟอเรสจึงถือโอกาสถามกลับว่าเขามาอยู่กลุ่มกับคนพวกนี้ได้ยังไงซึ่งซันนี่ได้ตอบว่าเขาขอลุงออกเดินทางมาด้วยฟอเรสจึงเดาไปก่อนว่าตอนนี้ซันนี่คงไม่อยากอยู่ในกลุ่มนั่นแล้วซึ่งจากนั้นซันนี่ก็เปิดนิยายของเขาดูและสังเกตว่านายอำเภอดูเหมือนไวบิลฮิกคอกมือปืนชื่อดังที่ตายไปในปี 1876 ต่อมาซันนี่บอกให้แบล็กแจ็คไปพบกับฟอเรสโดยที่นั่นฟอเรสแสดงความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเควินที่มีต่อโรสและบอกให้แบล็กแจ็คควบคุมลูกน้องของเขาด้วยแบล็กแจ็คจึงถามว่าใครเป็นคนฟาดเควินหมดสติแต่ฟอเรสอ้างว่าเขาไม่เคยเห็นคนในเมืองคนไหนที่ทำแบบนั้นเควินอาจจะเมามากจนล้มลงเองก็ได้และเมื่อแบล็กแจ็ครับปากว่าจะดูแลลูกน้องให้เขาก็มีความสงสัยว่าทำไมนายอำเภออย่างฟอเรสไม่พกปืนเหมือนที่อื่นแต่ฟอเรสก็บอกเพียงว่าที่เมืองนี้พวกเรามีวิธีจัดการของพวกเราเองและระหว่างนั้นเควินกับซันนี่ไปที่ร้านของบรูคตามคำสั่งของแบล็กแจ็คโดยขณะที่ซันนี่ขอดูหนังสือในร้านเควินก็แอบขโมยกล่องกระสุนใส่ไว้ในเสื้อคลุมและเมื่อซันนี่มองดูหน้าของบรูคชัดๆแล้วเขาก็บอกว่าบรูคหน้าตาเหมือนกับเจสซี่เจมส์จอมโจรชื่อดังที่ถูกแก๊งของเขาเองฆ่าตายในปี 82 โดยเขาเห็นเรื่องนี้มาจากนิยายแต่บรูคเนี่ยปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยครับและเมื่อเควินได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วพวกเขาก็ออกไปจากร้านและต่อมาเควินเทกระสุนที่ขโมยมาให้กับกลุ่มของพวกเขาและขณะนั้นพวกเขาเห็นบรูคกำลังคุยกับนายอำเภอและดูเหมือนว่าบรูคจะรู้แล้วว่าเควินขโมยของไปแต่ถึงอย่างนั้นทางบรูคกับนายอำเภอก็ไม่โต้ตอบกลุ่มโจรเลยนี่เลยทำให้กลุ่มโจรคิดว่าทุกคนในเมืองนี้ขี้ขลาดและอ่อนแอ ซึ่งแบล็กแจ็คเนี่ยเบื่อกับการแสร้งทำตัวสุภาพแล้ว เขาจึงบอกให้ลูกน้องเล่นสนุกอะไรก็ได้ตามต้องการ และนี่ก็ทำให้เมืองที่สงบสุขเกิดความวุ่นวายขึ้น และมันก็ทำให้ฟอเรสต์โมโหมาก เขาเข้าไปขอให้แบล็กแจ็คควบคุมลูกน้องของเขาอีกครั้ง แต่แบล็กแจ็คเนี่ยกลับเพิกเฉย ต่อมาฟอเรสต์เห็นคนบางกลุ่มเล่นปามีดใส่ประตูโบสถ์เขาจึงขอให้ไปเล่นที่อื่น แต่ก็แน่นอนว่าไม่มีใครฟัง ดังนั้นฟอเรสต์จึงไปยืนขวางประตูเอาไว้ ซึ่งคนพวกนี้ก็เปลี่ยนเป้าหมายมาปาใส่คอของฟอเรสต์แทน โดยเมื่อเริ่มเล่นสนุกชายชราเฝ้าประตูได้รับรู้ถึงการกระทำนี้ และจากนั้นเมฆดำก็ปกคลุมท้องฟ้าเหนือเมืองทันทีทางด้านฟอเรสต์เขาไม่มีทีท่าหวาดกลัว และจ้องมองพวกนี้อย่างไม่กระพริบตา ซึ่งขณะที่คนที่ 3กำลังจะขว้างมีดนั้นทันใดนั้นสายฟ้าก็ฟาดลงมาใส่ทำให้เขาตายทันที นี่ทำให้แบล็กแจ็คกับคนอื่นๆตกตะลึงจนพูดไม่ออกกับเรื่องประหลาดนี้ และต่อมาไม่นานนั้นฝนก็ตกลงมาทำให้ทุกคนต้องกลับเข้าไปในอาคาร ซึ่งนี่เป็นเวลาที่ชายชราเข้ามาในเมือง และนำร่างของชายที่ตายผ่านเข้าไปยังประตูลึกลับนอกเมือง ในเวลากลางคืนเมื่อทุกอย่างสงบลงซันนี่ผู้อยากรู้อยากเห็นได้แอบส่องดูโรสกับคนอื่นๆกำลังสวดมนต์อยู่ในโบสถ์เขาจึงตั้งใจรอให้เธอออกมาทว่าเขาก็เผลอหลับไป แต่ต่อมาซันนี่ตื่นขึ้นเพราะเสียงรถมา และผู้คนในเมืองออกมาจากโบสถ์เพื่อต้อนรับดอลลี่สมาชิกผู้มาใหม่ ซึ่งซันนี่ตกใจมากเพราะเขาจำได้ว่าดอลลี่ตายไปแล้ว และก่อนจากไปคนขับรถมามอบดอกกุหลาบสีขาวให้กับฟอเรสและบอกว่าเขากำลังจะได้กลับบ้านในอีกไม่กี่วัน นี่ทำให้เขายิ้มออกมาด้วยความดีใจ และหลังจากนั้นซันนี่ก็พยายามวิ่งไล่ตามรถม้าไปเพื่อสอบถาม แต่ละสายตาเพียงเสี้ยววินาทีเดียว รถม้าก็ได้หายไปอย่างน่าฉงน วันรุ่งขึ้นซันนี่ไปหาฟอเรสโรสและดอลลี่ทันที เขายืนยันว่าดอลลี่ตายในอ้อมแขนของเขาในสวีทวอเตอร์ แต่ฟอเรสก็บ่ายเบี่ยงว่าซันนี่จำคนผิด ส่วนดอลลี่เองก็โกหกว่าเธอชื่อไอวี่และปฏิเสธคำกล่าวอ้างของเขา ซึ่งโรสก็ขอให้เขาปล่อยวางจากเรื่องนี้ไป และขอพาไอวี่เดินชมเมือง แต่ซันนี่ไม่ยอมอย่างเด็ดขาด เขาได้ตามวูดไป และตะโกนเรียกว่าฮอลิเดย์ชักปืนซา ซึ่งวูดก็หันกลับมาทำท่าชักปืนอย่างเร็ว เหมือนกับว่ากล้ามเนื้อในร่างกาย ยังไม่ลืมว่าเขาเป็นใคร และนี่ก็ทำให้ซันนี่ยืนยันความคิดได้ว่าตัวจริงของวูดคือหมอฮอลิเดย์มือปืนชื่อดังอีกคนที่ตายด้วยวัณโรคในปี 87 แต่วูดเนี่ยยังคงปฏิเสธ อ้างว่าเขาก็แค่ตกใจเพราะถูกแอบตาม แต่ซันนี่ก็ไม่เชื่อ และเริ่มสงสัยว่าเมืองนี้อาจเป็นที่ซ่อนตัวของเหล่าคนนอกกฎหมายชื่อดัง ที่ผู้คนคิดว่าตายไปแล้ว เขายังเชื่ออีกว่าฟอเรสคือไวบิลฮิกคอกเกรนคือบิลลี่เดอะคิดส่วนบลูก็คือเจสซี่เจมส์วูสเนี่ยเลยถามกลับครับ หากซันนี่คิดว่าที่นี่คือเมืองของคนนอกกฎหมายชื่อดัง แล้วโรสล่ะเธอคือคนดังคนไหน แต่ว่าซันนี่ก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้ และเขาเปลี่ยนไปถามว่าทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้แบล็กแจ็คเข้ามาในเมือง ทั้งที่พวกเขาสามารถเอาชนะกลุ่มโจรนี้ได้ ซึ่งซันนี่ดันหลุดปากถึงชื่อจริงของแบล็กแจ็คและนั่นทำให้วูดนึกถึงโจรปล้นรถไฟชื่อดัง และซันนี่ก็ขอร้องวูดไม่ให้บอกใคร วูดจึงเตือนซันนี่ให้ออกจากกลุ่มโจรและตัดสินใจเลือกทางที่ถูกต้องก่อนที่เขาจะสูญเสียจิตวิญญาณไป ต่อมาซันนี่ไปที่ฟาร์มของแลมเพื่อถามหาความจริง โดยเขาเชื่อว่าแลมคือเลฟตี้สเลดอาชญากรชื่อดังที่คาดว่าตายเพราะถูกยิงหลายนัด และเช่นเคยแลมปฏิเสธ แต่ซันนี่รีบเช็คดูข้อมือของเขา และพบรอยแผลเป็นจากกระสุนปืน เลฟตี้สเลดจึงยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเขาจนได้ แต่ก่อนที่ซันนี่จะถามคำถามเพิ่มเติม ความโกลาหลก็มาเยือน เมื่อลูกน้องของแบล็กแจ็คสองคนทำลายสวนของเลฟตี้ เลฟตี้โกรธจัดและพยายามไล่พวกนี้ไป แต่หนึ่งในนั้นกลับปั่นประสาทเขาซ้ำอีก เขาจึงขาดสติฟาดหมอนี่จนตาย โดยหลังจากการกระทำที่ไม่ฉุกคิดนั้น เขาก็โห่ร้องออกมาด้วยความเสียใจ ผู้คนในเมืองเลยวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เลฟตี้จึงตัดพ้อกับโรสว่าเขาพลั้งมือจนทำให้เวลา 8 ปีของเขาในเมืองนี้สูญเปล่า และต่อมาพวกเขาสังเกตเห็นชายชราเฝ้าประตูที่รออยู่ไกลออกไป เลฟตี้รู้ดีว่าไม่อาจขัดขืนได้ เขาจึงเดินไปกับชายชราและเข้าไปในประตูที่มีหมอกหนาลอยออกมา ซึ่งไม่นานนักมีเพียงชายชราที่กลับออกมา มันจึงทำให้ซันนี่ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ และในขณะเดียวกันในเมือง คนของแบล็กแจ็คยังคงก่อปัญหาไม่หยุดหย่อน ฟอร์เดสจึงเรียกแบล็กแจ็คด้วยชื่อจริง และไล่พวกเขาไปจากเมือง แบล็กแจ็คเลยโมโหและพยายามต่อยเขา แต่เขาก็หลบได้ทุกหมัด ซึ่งทันใดนั้นปืนของแบล็กแจ็คหล่นลงพื้น และฟอร์เรสมีโอกาสหยิบมาข่มขู่แบล็กแจ็คได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ นี่ทำให้แบล็กแจ็คคว้ามันขึ้นมา และคิดจะเป่าหัวของเขา แต่ทว่าทันใดนั้นแผ่นดินไหวก็สั่นสะเทือนทั่วเมืองทำให้ทุกคนหยุดชะงักอีกครั้ง และเมื่อนึกได้ว่ามีลูกน้องตายไป เพราะการพยายามฆ่าฟอเรสแบล็กแจ็คจึงล้มเลิกความคิด และรวบรวมแก๊งสมาชิกที่เหลือเข้าไปวางแผนในบาร์แต่เมื่อซันนี่จะเข้าไปดูไอเนีย เควินกลับหยุดไม่ให้เขาเข้า ซันนี่ผู้น่าสงสารที่คนทั้งแก๊งไม่คบหา จึงแอบเข้าไปทางประตูด้านข้าง และได้ยินแผนการปล้น และจะฆ่าทุกคนที่ขวางทาง เขายังได้ยินเควินพูดว่าเขาจะกระทำย่ำยีโรสเองห้ามใครมาแย่ง เมื่อรู้แบบนั้นซันนี่รีบตามหาโรสทันที และได้พบว่าเธอกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลสาบ เขาจึงหันหลังเพื่อให้เธอขึ้นมาใส่เสื้อผ้า โดยหลังจากเสร็จแล้วซันนี่เห็นรอยแผลเป็นที่คอของเธอ คล้ายกับแผลเป็นของเลฟตี้ เขาจึงรู้ว่านี่คือสาเหตุที่โรสเสียชีวิต ซึ่งโรสก็ยอมรับว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกแขวนคอในแอริโซนาในตอนอายุ 19 เมื่อได้ฟังซันนี่เลยรู้ว่าโรสคือเบ็ตตี้แมคคัลลาผู้ฆ่าฟันพ่อจนตายด้วยมีดหั่นเนื้อโรสจึงอธิบายว่าทุกคนเล่าแต่เรื่องนั้น แต่ผู้คนไม่เล่าว่าเธอถูกพ่อทารุณกรรมมาหลายปีตั้งแต่เธออายุ 12 และคำสารภาพนี้ทำให้ซันนี่เข้าใจว่าเมืองนี้เป็นสถานที่ที่เหล่าอาชญากรที่ตายไปแล้วได้รับโอกาสครั้งที่ 2 แต่โรสกลับบอกว่านี่เป็นเหมือนโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเขามากกว่า ต่อมาซันนี่บอกว่าพรุ่งนี้พวกนั้นจะไปจากเมือง ซึ่งโรสก็ได้สารภาพว่าเธอชอบซันนี่มาก แต่เขาต้องไปกับพวกนั้น เพราะเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่ซันนี่ก็พูดต่อว่าพวกนั้นวางแผนที่จะปล้นฆ่าก่อนจะไป เธอและหลายคนอาจจะไม่รอด แต่โรสก็ปลอบใจว่าความตายน่ะไม่ใช่ส่วนที่ทำใจยาก เมืองนี้มีสิ่งที่เลวร้ายมากกว่านั้น แต่เพื่อให้ซันนี่สบายใจ โรสจึงตกลงที่จะบอกเรื่องนี้กับฟอเรสและคนในเมือง ต่อมาในคืนนั้นซันนี่เข้าไปในโบสถ์ร่วมกับชาวเมืองที่มารวมตัวกัน ที่นี่เขาได้เรียนรู้ว่าเมืองนี้เป็นสถานที่สำหรับอาชญากรที่ตายไปแล้ว เพื่อแสวงหาการไถ่บาปและชำระล้างจิตวิญญาณของพวกเขา แต่ละคนต้องต่อต้านสิ่งยั่วยุจากชีวิตในอดีตของพวกเขาเป็นเวลา 10 ปี โดยหากทำสำเร็จจะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ แต่หากผิดพลาดเพียงครั้งเดียว พวกเขาจะได้รับโทษจากบาปที่ก่อเมื่อได้ยินดังนั้นซันนี่ได้ถามว่าพวกเขามีทางเลือกอื่นไหมนอกจากรอรับชะตากรรม ซึ่งพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ หยิบปืนสู้ก็จบเห่อยู่เฉยๆให้ถูกฆ่าก็จบเห่เหมือนกัน นี่จึงทำให้ซันนี่ผิดหวังมาก และเลือกเดินจากไป แต่ทว่าที่ข้างนอกนั้นแบล็กแจ็คกับเควินได้เข้ามารุมกระทืบเขา เพราะคิดว่าเขาบอกกับชาวเมืองว่าพวกเขาเป็นใคร ซึ่งชาวเมืองทุกคนได้เห็นซันนี่ถูกทำร้าย แต่ก็เลือกที่จะเงียบเฉย เพราะพวกเขาไม่อยากเอาโอกาสครั้งนี้ไปเสี่ยงและพวกเขาทำได้เพียงพาซันนี่ที่หมดสติมารักษา โดยเมื่อเขาตื่นขึ้นมาซันนี่คิดว่าเขาตายแล้ว แต่โรสเนี่ยรับรองว่าเขายังมีชีวิตอยู่ จากนั้นฟอเรสขอโทษที่ช่วยซันนี่ไม่ได้ ซึ่งซันนี่เข้าใจสถานการณ์ที่ยากลำบากของพวกเขา และบอกว่าเขาเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับคนของแบล็กแจ็คเพียงลำพัง เพื่อปกป้องชาวเมือง โดยเมื่อเขาบอกโรสว่าไม่ต้องกังวล เธอก็ก้มลงจูบเขาเช้าวันรุ่งขึ้นซันนี่เตรียมเผชิญหน้ากับกลุ่มของแบล็กแจ็คแม้จะบาดเจ็บโรสและคนอื่นๆที่ไม่ได้คาดคิดว่าซันนี่จะเอาจริง จึงพยายามขอร้องให้ซันนี่หนีไป แต่ซันนี่ก็ยืนกรานในการตัดสินใจ โดยทันใดนั้นระฆังโบสถ์ดังขึ้น เพื่อเรียกคนในเมืองให้เข้าไปสวดบูชา และขณะที่ดอลลี่ดึงโรสไปที่โบสถ์ซันนี่ได้พูดกับเธอว่าเขารักเธอ ซึ่งในที่สุดเมื่อเห็นความมุ่งมั่นของซันนี่ฟอเรสจึงตัดสินใจยืนหยัดเคียงข้างเขาฟอเรสรู้ตัวว่าเขาเอาแต่คิดถึงตัวเองมาตลอด10 ปี แต่การที่ซันนี่พร้อมยอมตายเพื่อผู้หญิงที่รักมันจึงทำให้เขาคิดได้ แม้วูดจะเตือนฟอเรสว่าอีกเพียงแค่5 ชั่วโมงเขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์แต่ฟอเรสก็ไม่หวั่นไหวเลย เขาทิ้งกุหลาบของเขาและเข้าไปหยิบปืนคู่ใจของตัวเองออกมาทว่าจากนั้นเกรนกับบลูก็หยิบปืนออกมาด้วยนรกอะไรเขาไม่สนใจแล้ว และนี่ทำให้ซันนี่ซาบซึ้งใจมาก เมื่อเห็นบิลลี่เดอะคิดไวบิลฮิกคอกและเจสซี่เจมส์ยืนอยู่ข้างๆเขา และในขณะเดียวกันแบล็กแจ็คสั่งให้ลูกน้องจุดไฟเผาบ้านหลังหนึ่ง เพื่อท้าทายและกระตุกต่อมโมโหของบิล ซึ่งเขากับทั้ง3คนก็ได้เดินหน้าไปเพื่อรับคำท้านั้น โดยเมื่อเข้ามาใกล้บิลฮิกคอกให้โอกาสแบล็กแจ็คกับลูกน้องออกไปจากเมืองเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทันใดนั้นเควินก็ควักปืนออกมาเพราะมั่นใจว่าจะจัดการนายอำเภอผู้อ่อนแอได้ แต่กลายเป็นว่าเขาช้าเกินไป บิลได้ยิงปลดอาวุธของเควินและลูกน้องอีกคนได้อย่างเฉียบขาดจนทำให้ผู้โจรตกตะลึง ต่อมาโจรคนหนึ่งพยายามลอบโจมตีจากด้านหลัง แต่ดร.ฮอลิเดย์ผู้ตัดสินใจเข้าร่วมศึกได้ยิงหมอนี่ทิ้งซะก่อน และนี่ก็เป็นการเปิดฉากยิงต่อสู้ระหว่างกลุ่มโจรกับมือปืนคาวบอยในตำนาน และม้าในคอกที่ตกใจเสียงปืนก็ได้วิ่งเตลิดออกมาทำให้การสู้กันยากขึ้นไปอีก แต่จากฝีมือระดับตำนานของพวกเขาทั้งสี่รวมถึงเด็กใจกล้าอย่างซันนี่ก็ทำให้พวกเขาจัดการลูกน้องของแบล็กแจ็คได้เกือบทั้งหมด ต่อมาเมื่อการยิงกันสงบลงโรสได้วิ่งเข้าไปกอดซันนี่ทำให้เมื่อเควินเห็นแบบนั้น เขาจึงพุ่งเข้าไปยิงใส่ซันนี่ แม้ซันนี่จะสามารถยิงสวนใส่ลุงของตัวเองจนตายได้ แต่ตัวเขาเองก็โดนยิงสองนัดเข้าเต็มอกทว่าน่าประหลาดใจที่เขาไม่ได้ตายจากบาดแผล อีกทั้งยังไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย โดยในขณะที่ช็อกตกใจนั้นโรสกับบิลฮิคอกก็รู้ว่าซันนี่ได้รับโอกาสครั้งที่2และกลายเป็นสมาชิกคนใหม่ในเมืองแล้วแต่แล้วความโล่งใจของพวกเขาก็หยุดลงเมื่อแบล็กแจ็คปรากฏตัวออกมาเขาเรียกชื่อเต็มของบิลและได้ท้าดวลกับเขาแต่บิลไม่พูดอะไรและชิงยิงใส่แบล็กแจ็คซะก่อนซึ่งขณะที่เขาล้มคุกเข่าลงแบล็กแจ็คก็หัวเราะออกมาเพราะเขาก็ได้รับโอกาสครั้งที่2เหมือนกันเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นพวกเดียวกับบิลแล้วแต่แล้วบิลก็ยิงซ้ำให้เขาตายเพราะเขาไม่ต้องการคนอย่างแบล็กแจ็คในเมืองนี้และนี่ก็เป็นการจบการต่อสู้ลงอย่างสมบูรณ์โดยไม่นานหลังจากนั้นชายชราก็มาถึงเพื่อรับร่างของแบล็กแจ็คและเควินเมื่อผ่านประตูเข้าไปเราก็ได้เห็นว่าศพของทั้งสองถูกโยนลงไปในหุบเหวที่มีลาวาเดือดปะทุอยู่เบื้องล่างซึ่งขณะตกลงไปพวกเขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อรับรู้ความเจ็บปวดทรมานจากผลการกระทำของพวกเขาจากนั้นที่ประตูบิลลี่บิลเจสซี่และฮอลิเดย์พร้อมแล้วที่จะเผชิญกับผลที่ตามมาจากการฝ่าฝืนกฎแต่ในขณะที่ก้าวเข้าไปนั้นรถม้าก็มาถึงซึ่งคนขับยิ้มและเชิญชายทั้งสี่ไปยังสวงสวรรค์เขาอธิบายว่าผู้สร้างนั้นทรงพลังและเข้มงวดมากแต่ว่าพระองค์ไม่ได้ตาบอดการเสียสละของพวกเขานั้นทำให้พวกเขาได้ไปสวรรค์และคนขับรถมายังเชิญซันนี่ให้ขึ้นไปกับพวกเขาด้วยเพราะเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วแต่อย่างไรก็ตามซันนี่ขอเลือกที่จะอยู่กับโรสครับเมื่อได้ยินแบบนั้นฟอเรสหรือบิลจึงส่งดาวนายอำเภอให้ซันนี่จากนั้นก่อนจะออกเดินทางคนขับรถม้าบอกซันนี่ว่าที่นั่งยังพร้อมเสมอหากเขาต้องการจะไปว่าแล้วรถม้าก็พาคาวบอยในตำนานทั้งสี่ขึ้นสู่สวงสวรรค์และจากนั้นหนังก็จบลง